ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมสนุกเล่นเกมกับใน APPEAL Magazine
อืม
รางวัลต่อไปจะเป็น Gift Voucher นะคะของ Genesis มูลค่า 5,000 บาทจำนวน 5 รางวัล อันนี้จะเป็นรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกใน 20 ท่านแรกค่ะ เดี๋ยวเราจะจับกันเลยนะคะ 5 ท่านแรกเท่านั้น
ผู้โชคดีท่านแรกนะคะ
ชื่อคุณใจดีค่ะ ท่านต่อไป ชื่อคุณ
Loveneko
ท่านที่3นะคะ
คุณ Zipsong
12 นะคะ
Juthai ค่ะ
ท่านที่4
คุณ
อากิโกะ
อากิโกะ
ท่านสุดท้ายนะคะ
คุณปินิกรค่ะ
สำหรับ Gift Voucher ของ NYC Clinic มูลค่า 2,850 บาท จำนวน 20 รางวัล และ Gift Voucher ของ Yes R&B Karaoke มูลค่า 2,000 บาท จำนวน 10 รางวัลจะสุ่มจับ โดยที่เราจะเอา 20 ท่านแรกเนี่ยเทลงไปรวมกันนะคะ ค่ะสำหรับรางวัล Voucher ที่เหลือนะคะ อีก 30 รางวัลเนี่ยให้ดูรายชื่อผ่านแฟนเพจ
อืม
ในเว็บไซต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ